ถึงแม้วันนี้จะเมื่อยไม่เป็นไร ขอแค่เธออย่าลืมใจกันก็พอ ถึงว่าหมอนวดไม่เคยรอ เพราะเขามีแต่เธอในหัวใจ แล้วพี่ยืนนวดไหนต่อ เดี๋ยวผมจะบรรเลงให้ อ่ะ ตรงไหนต่อมา นี่
เปลี่ยนเป็นขาดีกว่าพี่
ปวดไหน เนี่ยเป็นขานี่ไม่ต้องนี่ ผมมีโปรเจกต์ใหม่มาแนะนำเนี่ย นี่ที่นวดนี่
มีทุกอย่างไอ้สัส
อยู่ใต้ตะกร้านะ นี่ผมนี่ยิ่งกว่าโดเรมอนอีกจะบอกให้ นี่ ผมมีทุกอย่างนี่
ว้าว
นี่ อันนี้นวดขานะนี่เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดู
เครื่องทำความร้อนทำความร้อนเออ
เครื่องทำความร้อนแล้วก็จะเป็นแบบว่าเครื่องสั่นแล้วก็เครื่องทำความร้อนมีต่างระดับ แต่สามารถที่ว่าต้องใช้ power bank ไปด้วยใช่ไหมช่างนี่แล้วก็ฝากนี่ใต้นี่ด้วยใต้
เสียบปลั๊กนะต้องเสียบปลั๊กอ่ะ
ต้องเสียบปลั๊กก่อนนะ อย่างแรกนะ เสียบ power bank นะ ก็อยู่ใต้คอมเมนต์ใน TikTok นะยังไงก็ฝากด้วยใช่ไหมช่างนี่ พร้อมยัง เดี๋ยวเราไป
ดีไหมเออดีที่มึงใช้ดีไหม
ดีพี่โหรออะไรกล้ามขึ้นเลยเนี่ยนี่
เอ้ย
ของดีของดีมีคดีเด็ดให้เล่นทุกวันดูดิ